ห้าวันเกิดต่อไปนี้ พระองค์ศิวะ ทักว่าเตรียมโตเป็นเศรษฐีเงินล้านถูกรางวัลที่หนึ่ง โชคใหญ่จะหล่นทับอย่างแน่นอน สวัสดีทุกท่านหากทุกท่านเข้ามาแล้ว ฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะบ่พลาดตำราโบราณโหราศาสตร์การทำนายดวงชะตาเลยแล้วทางสองทางของพวกเขา ห้าปีมีเพียงเธอเดียวเท่านั้นดวงชะตาของท่านจะบ่คือเก่าอีกต่อไป หากว่าท่านใดก็ตามที่เกิดในห้าวันต่อไปนี้ถือว่าดวงชะตาครบรอบเป็นมหาเศรษฐีเตรียมตัวพร้อมได้เลยชีวิตของท่านจะได้รับโชคครั้งยิ่งใหญ่ถึงขั้นพลิกผันชีวิตจากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดีจากที่บ่เคยมีจะกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านหาวันเกิดต่อไปนี้ถือว่าดวงมหาเฮงที่สุดจะมีวันเกิดอะไรนั้นเฮาเข้าไปหับชมหับฟังคำทำนายพร้อมๆกันได้เลยหนึ่งได้แก่คนที่เกิดวันพุธดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพุธหยิบหยังก็เป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด ถึงว่าดวงชะตาก่อนหน้านี้มีอุปสรรคเข้ามาตลอดแต่หมอดูทักว่า ดวงของคนที่เกิดในวันพุธเตรียมตัวสบายได้เลยเพราะนับแต่นี้เป็นต้นไป ดวงชะตาจะมีแต่ดีขึ้นและดีขึ้นเรื่อยๆ ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันนี้โดยเฉพาะการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงถือว่าเป็นเจ้ายอดเจ้าเฮือนแห่งโชคชะตาดวงจะได้จับเงินแสนเงินล้านเคล็ดลับในการซื้อหวยของคนที่เกิดในวันพุธก็คือ เมื่อซื้อมาแล้วให้นำเอาใกล้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเส้นพระพุทธรูปที่ตนเองบูชา บ่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามที่ตนเองปรารถนาหับห้องได้เลยว่าจะสำเร็จลังสมใจหวังจนตัวท่านเอง บ่คาดบ่ถึงเส้นเดียวกันสองได้แก่คนที่เกิดในวันจันทร์ต้องขอบอกวันนี้เลยเลยว่าดวงของท่านนั้นบ่ธรรมดาอย่างแน่นอน เพราะชีวิตของคนที่เกิดในวันจันทร์ในช่วงต้นปีที่ผ่านมามีการยิบจับบวงสรวงโชคชะตาวันเกิดครั้งยิ่งใหญ่เชื่อบ่ว่าหนึ่งในนั้นคนที่เกิดในวันจันทร์ดวงชะตาถือว่าโดดเด่นที่สุดในรอบปีแต่สำหรับดวงชะตาของคนที่เกิดในวันจันทร์นั้น ทางด้านการค้าขายจะมีกำไรเข้ามาหาอย่างมหาศาล หยิบจับอันไหนก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือดวงชะตาของคนที่เกิดในวันนี้มีเกณฑ์ถือหวยรวยทรัพย์จะมีเกณฑ์เป็นมหาเศรษฐีเงินล้านภายในปีนี้ ดวงของท่านสามารถปลดหนี้ปลดสินได้ตามตำราได้กล่าวไว้ว่าดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์เป็นดวงของพระอาศิวะจะหนีบ่พ้นถือรางวัลที่หนึ่งเป็นเศรษฐีเงินล้าน นอนกินอย่างแน่นอนเคล็ดลับเสริมดวงเสริมวาสนาของคนที่เกิดในวันจันทร์ก็คือมันเฮ็ดบุญตักบาตรอยู่เป็นประจำจะเฮ็ดให้ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันจันทร์นั้นโดดเด่นทางด้านวาสนาบารมี จะส่งเสริมชีวิตให้สูงยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ สาม ไล่แก่คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสนั้นถึงกับอึ้งได้ทีเดียวเพราะถือว่าเป็นดวงที่โดดเด่นเพราะตัวฐานเองนั้นก็ยังสงสัยว่าเป็นหยังจึงถูกจัดเป็นคนดวงเด่นกว่าคนที่เกิดในเจ็ดวัน หมอดูได้หลายทานได้กล่าวไว้ว่ามีอยู่สี่ปัจจัยต่อไปนี้ ที่เหตุให้คนเกิดวันพฤหัสนั้นดวงเด่นกว่าคนวันอื่นๆปัจจัยที่หนึ่งเป็นเพราะบุญใหม่ที่เคยเฮ็ดในปัจจุบัน ปัจจัยที่สองได้บุญเก่าที่เคยเฮ็ดมาแต่อดีตชาติปัจจัยที่สามก็คือเทวดาประจำตัวช่วยเหลือและสี่ทางปัจจัยที่สี่ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองเคารพและนับถือสักจูงไปในทางที่ดีเป็นเพราะสี่ปัจจัยที่ได้กล่าวมานั้นตัวท่านเองบ่ว่าจะไปดูดวงอยู่ใสก็ตามหมอดูจะทักเป็นเสียงเดียวกันว่าหนีบ่พ้นเพราะมีเกณฑ์เป็นเศรษฐี ดวงชะตามีผู้รักผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำสู้ช่วยเหลืออยู่เป็นประจำสิ่งใดที่คนเกิดวันพฤหัสบดีปรารถนาก็จะประสบผลสำเร็จดูดวงไปด้วยดีหลังสมใจมุ่งมา่ปรารถนาเอาไว้ สี่ ไล่แก่คนที่เกิดวันเสาร์สำหรับดวงชะตาของคนที่เกิดในวันเสาร์นั้นหมอดูบุฮอนทักว่า ดวงชะตาจะร่ำรวยโภคทรัพย์นั่นก็คือการเงินการงานในความรักสุขภาพรวมไปถึงการเสี่ยงโชคถ้าจะถามว่าดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นั้นคงจะหนีบ่พ้นดวงเศรษฐีหน้าใหม่ในตระกูลคนที่เกิดในวันนี้โชคใหญ่จะหล่นทับถึงกับพลิกชีวิตดวงชะตาฐานะได้ จากให้ก็จะกลายเป็นดีจากที่บ่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านถือว่าดวงชะตาของเจ้ายอดเจ้าเฮือนของพระอาศิวะคนที่เกิดในวันเสาร์เวลาตั้งจิตอธิษฐานแล้วสิ่งต่างๆที่เคยอธิษฐานเอาไว้ก็จะประสบผลสำเร็จและสำเร็จผลหลังสมใจปรารถนาชีวิตของคนที่เกิดในวันเสาร์จะสำเร็จได้ง่ายๆกว่าคนที่เกิดในวันอื่นๆห้าไล่แก่คนที่เกิดในวันอังคารสำหรับดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนั้นถือว่าดวงมหาเศรษฐีเงินล้านนอนกินพอตัวของทานนั้นเมื่อยมาหลายแล้วทั้งเรื่องของการงานและเรื่องคนนับแต่นี้เป็นต้นไปชีวิตของคนที่เกิดในวันอังคารนั้นจะได้นอนใส่เงินด้านแต่เพียงเท่านั้นถือว่าเป็นเจ้ายอดเจ้าเฮือนแห่งโชคชะตา วาสนา เมื่อดวงชะตาโลดเล่นขนาดนี้เตรียมโตให้ดีๆหับโชคก้อนใหญ่ รางวัลที่หนึ่งเคล็ดลับสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนั่นก็คือให้รักษาศีลห้าและเฮ็ดบุญสร้างบารมีให้หลายๆบุญส่วนนี้ที่ท่านได้เฮ็ดลงไป จะเกื้อกูลเฮ็ดให้ชีวิตร่ำรวย เป็นมหาเศรษฐีเงินล้าน หมอดูหลายๆท่านทักว่าคนที่เกิดในวันอังคารสบายใจได้เลยเพราะเรื่องเล่าวต่างๆ ที่เคยปรารถนาเอาไว้ จะประสบผลสำเร็จ ลังปรารถนาอย่างแน่นอนไผที่ฟังจบแล้ว พิมพ์คำว่าสาธุ และเขียนสิ่งที่ตนเองต้องการลงใต้คอมเมนต์นี้เพื่อเปิดดวงของทาน แล้วชีวิตทานจะสมบังทุกอย่าง